เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีได้เกิดไฟไหม้ลุกลามบริเวณหลังโรงเรียนคีรีรัฐวิทยาคม ตำบลบ้านยาง อำเภอคีรีรัฐนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งสาเหตุเกิดจากการเผากองขยะ หลังจากนั้นทำให้เกิดลมพัดพาเปลวไฟลุกลามออกบริเวณใกล้ๆกองขยะและบริเวณใกล้เคียง ทางโรงเรียนจึงได้ประสานไปยังกู้ภัยภูมิดวง เทศบาลตำบลท่าขนอน เพื่อทำการดับไฟดังกล่าว โดยได้ใช้เวลาในการดับไฟประมาณ หนึ่งชั่วโมง ทำให้ไฟสงบลง ทางด้านนายกฤษดาคาตาโต ผู้อำนวยการโรงเรียนคีรีรัฐวิทยาคมได้กล่าวว่า ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มาร่วมด้วยช่วยกันในการดับเพลิงในครั้งนี้ และได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกคนระมัดระวังในการจุดไฟเผากองขยะบริเวณโรงเรียนเพื่อความปลอดภัยไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ผู้ใหญ่ฉุยเมืองคนดี MTC.TVphone รายงาน